สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ วันนี้ทางผมเองก็เคลียร์งานเร่งด่วนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้มา ช่วยเหลือเพื่อนๆกันต่อนะครับ เกี่ยวกับตัวงานซ่อมของตัว Joy Controller ฝั่ง PlayStation ห้า หรือจะเป็นของตัว Joy-Con ฝั่ง Nintendo Switch นะครับเกี่ยวกับอาการเสียต่างๆที่เข้ามาสอบถามตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับ จนมาถึง ช่วงกลางเดือนนี้เลยนะครับ ที่ผมเองก็บอกว่าจริงๆว่าไม่ว่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะทยอยทยอยนะครับ แจ้งเพื่อนๆไปนะครับ ที่เข้ามาติดต่อหลังไมค์นะครับ ก็ อาการเสียยอดนิยมของทางฝั่ง PlayStation ห้า ก็จะเป็นตัว Joy Controller DualSense นะครับตัวอาการ จอย Drift นะครับ จอย Drift นะครับที่เป็นอาการยอดนิยมเลย เพราะตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ PlayStation ห้า อย่างตัว Joy Controller DualSense เนี่ยก็จะเริ่มหมดประกันกันเยอะแล้วนะครับพอพอหมดประกันเนี่ยมันก็พอมีอาการนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่รู้จะปล่อยทิ้งไว้เพื่ออะไรใช่ไหมครับ ก็หาวิธีการซ่อมแซมมันให้กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนดังเดิมนะครับ ซึ่งอาการจอย drift เนี่ยก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้เป็นอาการที่ แย่มากนะครับ ก็คือมันมีราคาค่าซ่อมเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับไม่ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้สะดวกนะครับในการที่จะนำส่งเจ้าตัวอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวผมทางผมเองก็จะเอาเคสต่างๆเหล่านี้ไปส่งให้กับทางที่ร้านสะพานเหล็กที่ผมเคยมาแนะนำเพื่อนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ ทยอยทยอยไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆบางคนก็เข้ามาสอบถามแล้วนะครับว่า จะเริ่ม มีวิธีการเปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกเนี่ยให้เป็นแบบชนิด Hall Effect เลยไหมนะครับแบบ Hall Effect เนี่ยที่เพื่อนๆทราบกันก็คือมันจะแก้ปัญหาในเรื่องของตัวการจอย drift เนี่ยได้แทบจะถาวรนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเสียไม่ได้นะเพื่อนๆไออาการเสียเนี่ยก็มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสั่นคลอนของตัวก้านโยกนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ที่น้ำหนักการใช้งานของแต่ละของแต่ละคนแล้วนะครับ ซึ่งไออาการ drift เนี่ยโอเคตัดไปนะครับแต่ว่าการหลวมการคลอนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตามการใช้งานเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ้โหใช้แบบ Hall Effect เนี่ยโอ้โหคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับกับตัวก้านอนาล็อกนะครับอ่าซึ่งไอ Hall Effect เนี่ยมันใช้เรื่องของหลักการในเรื่องของการใช้แรงดันไฟฟ้า ในการควบคุม control นะครับไม่ได้ใช้เป็นพวกฮาร์ดแวร์เหมือนกับตัวแผ่น plate แบบเดิมนะครับแบบแบบเดิมที่อ่า control ในเรื่องของการโยกไปมาใช่ไหมครับ มันก็เลยตัดปัญหาเรื่องอาการจอย drift เนี่ยไปได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ผมก็ต้องบอกว่าตอนแรกผมก็ดูไว้แล้วเหมือนกันนะครับในช่วงสักประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับตัวอะไหล่ตัว Hall Effect ของตัวก้าน Analog Analog ของ PlayStation ห้า นะครับ DualSense เนี่ยแต่พอดูดูไปเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับจูนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเสียบปุ๊บ สั่งอะไรมาปั๊บนะครับ บัดกรีตัวก้านอนาล็อกออกปุ๊บแล้วให้ช่างเนี่ยเสียบตัวใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยใช้งานได้เลยเนี่ยมันไม่มันไม่ง่ายเหมือนกับแบบเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการ calibrate นะครับก็คือการปรับนะครับปรับศูนย์นะครับปรับศูนย์นะครับเช็คนะครับทีละนิดทีละนิดทีละนิด ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นในเรื่องของ skill ทักษะเพิ่มเติมนะครับของทางช่างนะครับ เดี๋ยวทางผมเองก็จะเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับทางช่างที่สะพานเหล็กดูว่ามีร้านไหนนะครับที่ เริ่มรับเคสเหล่านี้บ้างแล้วไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ารับเคสเหล่านี้เดี๋ยวก็จะได้เอามาสอบอแจ้งบอกเพื่อนๆกันนะครับว่าถ้าคนไหนที่อยากจะเปลี่ยนเลยนะครับให้เป็นแบบ Hall Effect นะครับกับตัว Joy Controller DualSense เนี่ยก็ เดี๋ยวผมอาจจะแบบต่อรองนะครับกับร้านค้าต่างๆเนี่ยลองดูนะครับว่าร้านไหนที่ สามารถที่จะ support ได้ในส่วนนี้ให้ราคาดีๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาบอกบอกเพื่อนๆนะครับบอกเพื่อนๆกันนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็สนใจเหมือนกันนะครับ ที่จะเปลี่ยนเป็นแบบชนิด Hall Effect นะครับ แต่ว่าเนี้ยก็ต้องบอกเพื่อนๆว่ามันมีขั้นตอนในการต้องปรับจูน ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะได้มาอัปเดตเพื่อนๆกันนะครับ อัปเดตเพื่อนๆกัน ส่วนอาการเสียของผมนะครับ วันนี้ก็น่าจะเริ่มที่จะฟันธงได้แล้วนะ ฝั่งเครื่องคอมพิวเตอร์ฝั่ง พี ซี เนี่ยอาการเสียที่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เสียได้ยากมากที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยถ้าย้อนอดีตไปตั้งแต่ เอาไว้ที่เริ่มจับคอมพิวเตอร์ครั้งแรกเลยนะครับ ได้เป็นเจ้าของเนี่ยก็คือในยุคของ Pentium ทู นะเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับยุคนั้นแหละนะครับ Pentium ทู ยุคของ Pentium ทู ก็อายุก็อยู่ในวงการ พี ซี เนี่ยมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะมากกว่า ยี่สิบ ปีแน่นอนนะครับผมผมผมว่านะครับ เพราะในยุค Pentium ทู เนี่ยมันก็น่าจะมียุค วาย ทู เค แหละนะครับเพื่อนๆนะครับปี สองพัน นะครับอ่า ซึ่งอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ฝั่ง พี ซี เนี่ยประสบการณ์ผมเองก็เจอมาเกือบหมดแล้วนะไออาการเสียต่างๆนะครับแรมการ์ดจอ power supply นะครับจอมอนิเตอร์นะครับอ่าเจอกันมาหมดแล้ว แต่ตัว ซี พี ยู เนี่ยตั้งแต่ใช้มาเนี่ยยังไม่เคยเจอนะครับยังไม่เคยเจอนี่ซึ่งครั้งเนี้ยน่าจะเป็นตัว ซี พี ยู นะครับที่มีอาการเสียนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คึ้มอกคึ้มใจนะครับว่าเอ๊ะขอเช็คอีกรอบนะครับพอดีว่าฝั่ง Intel เนี่ยผมมีแค่ ซี พี ยู Intel ตัวนี้ตัวเดียว อีกชุดหนึ่งเป็นของทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี นะครับมันก็เลยไม่สามารถ cross check ไปมาได้นะครับซึ่งซึ่งตอนแรกอาการก็คือกดสวิตช์ power ปั๊บ ไฟตัดครับเปิดติดปุ๊บดับติดดับติดดับติดดับนะครับผมว่าเอ๊เป็น power supply หรือเปล่าตอนแรกนะครับอ่าก็เอา power supply ตัวนี้ไปใช้กับอีกชุดหนึ่งปรากฏว่าติดเปิดติดใช้งานได้จนจนจบโปรเจกต์นะครับตัวตัวตัวงานนี้ไม่มีปัญหานะครับแสดงว่า power supply ไม่มีปัญหาแน่นอนหายห่วงนะครับดังนั้นก็มาโฟกัสอยู่ที่แค่เมนบอร์ดกับตัว ซี พี ยู ซึ่งผมให้ให้ความสำคัญไปที่เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดมากกว่า ซี พี ยู นะอ่าเพื่อนๆอ่าก็ตอนแรกก็ดูราคาของตัวเมนบอร์ดแล้วนะว่าเออซ็อกเก็ต อ่าของตัว Intel Gen สิบ กับ Gen สิบเอ็ด เนี่ย Socket หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยราคาอยู่ที่ช่วงเท่าไหร่ จะไปซื้อเมนบอร์ดมาเปลี่ยนนะครับอ่า แต่พอไปมาๆเนี่ยเมื่อกี้ลองดูเอ๊ะขอเช็คอีกรอบนะครับถอดอุปกรณ์ออกมาเลยนะครับแล้วก็เหลือแค่ตัวเมนบอร์ด นะครับแล้วก็ไล่ใส่ไปทีละตัวยังไม่ได้ใส่ตัว ซี พี ยู นะเออผมก็ไม่รู้อะไรนะครับเอา ซี พี ยู ออกก่อนลองกดลองเปิด power supply ดิเปิดปุ๊บอ้าวไฟไม่ตัด นะครับไฟไม่ตัดใช้งานปกติแล้วพอลองเสียบเจ้าตัว ซี พี ยู ลงไปปึ้งเท่านั้นแหละแล้วก็เปิดใหม่ตัด นะครับแล้วก็เช็คอีกรอบตัดเป็นแบบนี้แล้วก็ไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาเออไออาการเคสแบบนี้มีหลายคนฟันธงว่าเป็นที่ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู เสียนะครับซึ่ง ซี พี ยู ผมใช้เนี่ยตัวเนี้ย Intel Core ไอ ห้า นะครับ ซื้อตอนนั้นเท่าไหร่ เจ็ดพัน นะครับตีว่า เจ็ดพัน ถ้วน นะครับประกันเพิ่งหมด เมื่อเดือนเจ็ดที่ผ่านมาสามปี นิดๆนะครับเป๊ะจริงๆนะครับแบบเป๊ะจริงๆเลยผมก็โอ๊ยตายแล้วแหมขออีก สักนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะครับมาพังแบบช่วง หมดประกันไปไม่นานนี้เองนะครับแต่จะใช้มาสักสี่ปีห้าปีแล้วโอเคอาจจะไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับแต่เนี้ยเพิ่งหมดไปนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์เพื่อนๆกันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีอาการเสียต่างๆที่ดูแปลกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือว่าทางฝั่ง PlayStation ห้า Xbox Series Nintendo Switch นะครับหรือจะเป็นทางฝั่ง พี ซี นะครับก็มาแชร์บอกกล่าวกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะได้เป็นข้อมูลประกอบนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝั่ง พี ซี เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็เริ่มที่จะหันมามองมากขึ้นเพราะว่าอยากจะเล่นตัว พี ซี Game Pass ใช่ไหมครับที่มีตัวเกมให้มาเล่นแบบ Day one เนี่ยแทบจะทุกเดือนนะครับแล้วก็ราคาค่าบริการก็ไม่ได้ถูกมากเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นอีกช้อยหนึ่งที่เพื่อนๆตอนนี้ก็หันมาประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ฝั่ง พี ซี กันมากขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะโยกไปทางฝั่งโน้ตบุ๊กเลยหรือเปล่าก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ